สวัสดีครับ
ครับ
ลูกค้ามาจากจังหวัดอะไรครับ
ชลบุรีครับ
อ๋อแล้วลูกค้าเห็นรถคันนี้จากที่ไหนครับ
ผมขับมาดูที่นี่เลยครับ
ขับจากชลบุรีมาดูที่นี่เลยอ๋อสวยถูกใจไหมครับผม
ครับ ถูกใจถูกใจครับ
ถูกใจนะครับผมวันนี้ก็ลูกค้ามาออกรถเลิกดีในวันนี้นะครับผม
ครับครับ
ก็ลูกค้าออกไปถ้าเกิด ต่อยอดรวยๆขึ้นเฮงๆรวยๆขึ้นไปแล้วก็มาต่อยอดในคันต่อๆไปนะครับ
ครับ
ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้ามากนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ